สวัสดีครับผมเต้ย where2run นะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวรองเท้า 2 คู่นี้นะครับซึ่งก็คือ Altra Torin 5 แล้วก็ Hoka One One Clifton 8 นะครับซึ่งเป็นรองเท้าที่มีความใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ราคาใกล้เคียงกันด้วยนะครับ Torin 5 นะครับราคาอยู่ที่ 5,550 บาทนะครับแต่ว่า Clifton 8 ตัวนี้อยู่ที่ 4,990 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับถือว่าเป็นรองเท้าเรือธงของค่าย Altra นะครับแล้วก็ทางขวามือของผมเป็นรองเท้าเรือธงของ Hoka เหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่ารองเท้า 2 คู่นี้นะครับน่าจะสูสีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อรองเท้าจาก Altra แล้วก็ Hoka ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าการที่เอา 2 คู่นี้มารีวิวเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะสุดโต่งไปหน่อยเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่แนวคิดไม่เหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของแนวคิดของค่าย Altra แล้วก็ Hoka ก่อนละกันนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจบริบทของรองเท้า 2 ค่ายนี้นะครับเรามาเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยนะครับก็คือ Altra เนี่ยเป็นรองเท้าที่เน้นในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการวิ่งที่ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรมากนะครับเทคโนโลยีที่เป็นจุดขายของ Altra เนี่ยมี 3 เรื่องด้วยกันนะครับ1ก็คือเรื่องของ Foot Shape Technology นะครับที่มีหน้าตาเป็นลักษณะบานๆก็ทำให้หน้าเท้าของเรานะครับสามารถขยายได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับเรื่องที่ 2 ที่ Altra ให้ความสำคัญนะครับก็คือเรื่องของ fitting นะครับของนักวิ่งผู้ชายแล้วก็นักวิ่งผู้หญิงนะครับเพราะว่า Altra เชื่อว่านักวิ่งชายแล้วก็นักวิ่งหญิงเนี่ยจะมีสรีระที่ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงนะครับไปซื้อรองเท้าของ Altra ก็จะมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของ fitting แล้วก็ความกระชับของรองเท้าเนี่ยจะให้ความสบายได้อย่างสูงสุดนะครับเพราะว่า Altra เขาให้ความใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสรีระที่แตกต่างกันระหว่างชายหญิงนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ zero drop นะครับ Altra เขาให้ความสำคัญก็คือไม่มี drop นะครับฉะนั้นการวิ่งใช้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับไม่ว่าจะลงส้นลงหน้าเท้าทุกอย่างจะเหมือนวิ่งโดยใช้เท้าเปล่าเลยนะครับในส่วนของเจ้า Clifton นะครับ Hoka ตัวนี้ Hoka นะครับเป็นบริษัทที่เชื่อว่าเขาก็อยากจะผลักดันนะครับให้มนุษย์เนี่ย เคลื่อนไหวสร้าง movement มีการเดินการวิ่งตลอดเพราะเขาเชื่อว่าการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับเป็นธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็เวลาเราเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีความสุขมันมีความสนุกประสบการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่า Hoka เนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมมากๆนะครับสังเกตได้ว่าเวลารองเท้าเขาออกมาเนี่ยแน่นอนเรื่องของโฟมนะครับไม่ต้องห่วงเลยค่ายนี้เข้ามาเต็มแน่นอนฮะแล้วก็น่าจะเป็นบริษัทแรกๆที่ทำโฟมที่มีขนาดหนาแล้วก็อ้วนขนาดนี้นะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆที่น่าสนใจนะครับที่มากับค่ายนี้นะไม่ใช่กับคู่นี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนไฟเบอร์เรื่องของโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็น Profile X นะครับหรือว่า EVA โฟมตัวนี้ซึ่งให้ความนุ่มสบายนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคอนเซปต์ของเขาที่เขาอยากจะให้ทุกคนที่สวมใส่รองเท้าวิ่งของ Hoka เนี่ยได้รู้สึกถึงความสนุก ได้รู้สึกถึงประสบการณ์ใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นแนวคิดที่ Hoka ให้ความสำคัญมากๆนะครับและนั่นก็เป็นแนวคิดนะครับที่ 2 ค่ายนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่ผมได้รับจาก Torin 5 แล้วก็ Clifton 8 คู่นี้ครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือเรื่องของการออกแบบรองเท้านะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยมันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ผมมองรองเท้า2คู่นี้ในฐานะที่เป็นเรือธงของทั้ง2ค่ายนะครับผมคิดว่าดีไซน์ทำออกมาได้สวยงามดีนะครับโดยเฉพาะ Altra Torin ที่ในยุคหลังๆเนี่ยออกจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อไปหน่อยนะครับเพราะว่ารูปทรงอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนไปมากแต่ว่าพอมาเป็น Torin 5 ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเส้นสายดูสวยงามนะครับแล้วก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นเชือกนะครับก็ดูน่าสนใจดูเป็นการ์ตูนแล้วก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่สดใสนะครับสีสันโดยเฉพาะสีนี้เนี่ยสวยงามมากๆในเรื่องของดีไซน์ผมว่าผมไม่มีปัญหากับทาง Altra นะในส่วนของ Clifton 8 นะครับการออกแบบผมว่าทำได้ดีนะสวยงามสีสันลงตัวนะครับแล้วก็รูปทรงไม่เทอะทะเหมือนสมัยก่อนนะครับรูปทรงหน้าตาพอสวมใส่เข้าไปแล้วผมว่าทำได้ไม่เลวครับออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวฉะนั้นเรื่องของดีไซน์ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับทั้ง2คู่ถือว่าผ่านครับเรื่องที่2ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องของความสบายและก็ fitting ของรองเท้า2คู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่ารองเท้าระดับเรือธงแบบนี้เนี่ยความสบายต้องดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีเนี่ยถือว่าทำผิดพลาดอย่างรุนแรงนะครับราคาเนี่ยมันก็ครึ่งหมื่นนะฉะนั้นมันต้องใส่ได้สบายแหละ ผมก็ต้องบอกเลยว่า2คู่นี้ใส่ได้สบายนะครับแต่ว่าความพิเศษของทาง Altra ก็คือบริเวณหน้าเท้าเนี่ยจะค่อนข้างกว้างแล้วก็สบายมากๆนะครับฉะนั้นคนที่มีหน้าเท้ากว้างอย่างผมเนี่ยก็จะชื่นชอบรองเท้าแบบนี้เป็นพิเศษนะครับเรื่องของ fitting จุดหนึ่งที่ผมแอบติดสำหรับเจ้า Torin ก็คือบริเวณปลายเท้าด้านหน้าซึ่งเจ้า foot shape เนี่ยเป็นการดีไซน์ที่ผมชอบนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วมันอาจจะตัดบริเวณด้านหน้าปุ๊บเร็วไปหน่อย ฉะนั้นคนที่มีนิ้วเท้านิ้วชี้ที่ยาวกว่านิ้วโป้งแบบผมเนี่ยมักจะมีปัญหาก็คือตรงนิ้วชี้ของนิ้วเท้านะครับมาชนบริเวณด้านหน้าเวลาวิ่ง ฉะนั้นเรื่องของ sizing เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกให้ดีนะครับ อย่างผมใส่ไซส์ 10.5 US กับรองเท้าคู่นี้ fitting รวมๆทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ยกเว้นจุดนี้จุดเดียวก็คือบริเวณตรงปลายนิ้วชี้ของหน้าเท้านะครับ ถ้าจะให้ผม up ขึ้นเป็น 11 US ผมก็คิดว่า fitting ทุกอย่างมันอาจจะสูญเสียไป ฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดเดียวที่ผมติดกับเรื่องของความสบายในการสวมใส่ของเจ้า Torin 5 คู่นี้ครับ ในขณะที่ Clifton 8 นะครับก็ต้องบอกเลยว่า fitting ผมถือว่าทำได้สบายมากๆนะครับ ตอนแรกผมก็แอบกังวลอยู่นิดนึง เพราะว่าใน Clifton รุ่นก่อนๆเนี่ยผมรู้สึกว่า fitting ของ Clifton เนี่ยหน้าเท้าจะแคบมาก แล้วก็บีบเท้ามาก แล้วคนที่เป็นหน้าเท้ากว้างอย่างผมเนี่ยมักจะมีปัญหาในการสวมใส่ Clifton แต่พอมาเป็น Clifton 8 คู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่า fitting รวมๆดีนะครับ ใส่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยอาจจะกระชับหน้าเท้านิดนึง แต่ว่าเรื่องของ upper สังเกตนะฮะ มีความยืดขยายได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้ fitting เข้ากับเท้าผมได้ดีมาก บริเวณหน้าเท้ามีเหลือนิดหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ใส่ 10.5 US เท่ากับ Altra Torin 5 นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของ fitting รวมๆแล้วก็ต้องบอกว่า คู่นี้อาจจะทำได้ดีกว่าสำหรับผมหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นปัญหาของ Clifton 8 ที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของการดันบริเวณอุ้งเท้าด้านในนะครับ อันนี้ผมรู้สึกได้ชัดเจนตอนสวมใส่ครั้งแรกเลยนะครับ ยังไม่ได้วิ่งนะครับ แต่จนถึงตอนนี้นะครับ ความรู้สึกดันอุ้งเท้าตรงนั้นหายไปไม่ได้รู้สึกแล้วนะครับ แต่หลายๆคนก็บอกว่าใส่ไปแล้วยังคงรู้สึกอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมความรู้สึกดันอุ้งเท้าเนี่ยหายไปแล้วนะครับ สามารถวิ่งได้สบายๆไม่มีการระคายเคืองอะไรนะครับ ก็คงจะแล้วแต่คนนะครับ แต่เรื่องของการดันอุ้งเท้าตัวนี้ยังคงรู้สึกชัดอยู่แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเพื่อนๆไปลองใหม่ๆเนี่ยรู้สึกชัดเจนแน่นอนนะฮะ ขอสรุปเรื่อง sizing นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้า 2 คู่นี้นะครับสามารถใส่ไซส์เดียวกันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาดูว่าหน้าเท้าแล้วก็ลักษณะรูปเท้าของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับ ว่ามีนิ้วชี้นิ้วยาวแค่ไหนนะครับ มีหน้าเท้ากว้างแค่ไหน ยังไงถ้าเกิดไปลองก่อนได้ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ และข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับของรองเท้า 2 คู่นี้นะครับแน่นอนครับรองเท้าเรือธงอย่างนี้เนี่ยประสิทธิภาพต้องทำได้ดี แล้วก็ใส่รวมๆแล้วต้องมีความอเนกประสงค์ มีความสบายที่ดี มีประสิทธิภาพในการวิ่งที่ตอบสนองได้ดีนะครับก็ต้องบอกเลยว่า 2 คู่นี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าคู่ซ้ายเนี่ย Torin 5นะครับให้ความรู้สึกที่ นุ่มแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นโฟมEco Max นะครับซึ่งให้ความนุ่มสูงสุดของค่าย Altra แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับ Clifton 8 นะครับซึ่งเป็นโฟม EVA แต่ความรู้สึกก็ต้องบอกเลยว่าเจ้า Hoka เนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มแน่นแล้วก็เด้งกว่าตัวของ Altra ซึ่งการที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า Altra ไม่ดีนะครับตัว Altra เองก็ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ มากๆนะครับให้ความรู้สึกของพื้นได้ดีกว่าตัว Hoka Clifton 8 นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าแล้วแบบไหนมันจะดีกว่ากัน ผมก็ตอบแทนไม่ได้เพราะผมรู้สึกว่า 2 คู่นี้มี character ที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบความนุ่มแน่นความรู้สึก support ที่อาจจะเยอะๆหน่อยหรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆอยากจะได้อะไรที่ สบายๆ Clifton 8 อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแต่สำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์การวิ่งมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับอยากจะได้ความรู้สึกที่ เป็นธรรมชาติมากขึ้น มีความแน่นรู้สึกถึงพื้นได้มากขึ้น ผมว่าตัว Torin 5 ก็ให้ความรู้สึกนั้นได้ดีกว่าตัว Clifton 8 นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของประสิทธิภาพการวิ่งความรู้สึกเนี่ย ผมว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และ 2 คู่นี้เหมาะกับการวิ่งแบบไหน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์ทั้ง 2 คู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทำความเร็ว วิ่ง Recovery วิ่ง Long Run นะครับ ผมว่า 2 คู่นี้ทำได้เหมือนกันหมด หลายคนบอกว่าถ้าเกิดจะวิ่งเร็วใน 2 คู่นี้ทำได้ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าทำได้แน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของร่างกายเพื่อนๆนะครับ เพราะว่านักกีฬาของทั้ง 2 ค่ายเนี่ยใส่ 2 คู่นี้ก็วิ่งเร็วได้เหมือนกันครับ pace 3 pace 4เขาก็วิ่งได้ มันขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของร่างกายมากกว่าว่าเพื่อนๆจะไปไหวไหมนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม 2 คู่นี้เป็น Daily Trainer นะครับ หรือว่ารองเท้าฝึกซ้อมที่เน้นในเรื่องของความสบายมากกว่านะครับ ฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าจะชอบ feeling แบบไหนมากกว่ากันนะครับ ขอสรุปนะครับกับเจ้ารองเท้าเรือธง 2 ค่ายนะครับ Altra Torin 5 กับ Clifton 8 นะครับ อย่าลืมนะครับ คู่นี้ 5,550 บาท คู่นี้ 4,990 บาท ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ๆนะครับ อยากจะได้อะไรที่นุ่มแน่นหนาสบายเนี่ยผมยังมองว่า Clifton 8 ตัวนี้ทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็อาจจะตอบโจทย์กับคนที่มีน้ำหนักมากมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มวิ่งเลย แล้วมาลอง Altra เลย แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการออกกำลังกายมาก่อน ผมอาจจะยังมองว่าเรื่องของ Zero Drop เนี่ยยังคงเป็นข้อจำกัดของ Altra นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะห้ามเพื่อนๆไม่ให้ลองนะ ถ้าเกิดลองแล้วชอบก็อาจจะติดใจก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมยังมองว่าคนที่จะมาลอง Altra นะครับ อยากจะให้ลอง สร้างประสบการณ์ในการวิ่งสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาเลือกรองเท้าคู่นี้ แล้วก็ Torin 5 เนี่ยน่าจะเป็นรองเท้าคู่แรก ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยใช้ Altra มาก่อน ผมยังคงแนะนำอยู่เสมอว่า Torin นี่แหละ คือตัวเริ่มต้นที่ดีของค่าย Altra แล้วนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดีแล้วก็เรื่องของ cushion ต่างๆ เข้ามาเต็มแน่นอน แต่ในขณะที่ใครอยากได้ความเต็มๆ แน่นๆ โฟมหนาๆ Clifton 8 คู่นี้ไม่น่าจะทำให้ผิดหวัง โอเคครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวเปรียบเทียบ 2 คู่นี้นะครับ ยังไงก็ลองใช้ข้อมูลนี้ในการประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะชอบคู่ไหนมากกว่ากันนะครับ ก็ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับ รอติดตามกับผมเต้ย where2run ได้ต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็แอดมินพัทด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้างหน้ากับผมเต้ย where2run วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ